ครับสวัสดีครับ มือนี้ช่องเทวดาก็จะ พามาเบิ่งนะครับ มอง ขุดดินไปเฮ็ดทางรถไฟครับนี่ครับสถานที่สถานที่ ขุดดินไป เฮ็ดทางรถไฟนะครับ เรียกว่าขุดดินออกไปเป็นทางรถไฟอยู่ ร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ร้อยเอ็ดก็จะมีรถไฟแล่นผ่านแล้วครับอีกคงอีกหลายปีครับประมาณ สองถึงสาม ปีพุ่นละชั่วที่แล้วครับผมว่า ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มเฮ็ด ขุดดินไปเฮ็ดทางครับผม จะเป็นบ่อดินนะครับ ที่ชาวบ้านขายแล้วก็ เขาก็มาขุดเอาดินเอาหินนะครับไปเฮ็ดทางรถไฟนะครับ เรียกว่า เลิกน่าดูเลยครับ ขุดเอาไป บ่แม่นน้อยๆครับขุดลงไปจนเลิกแล้วครับตอนนี้ น้ำก็สูบออกครับน้ำสูบออกเพื่อที่จะเอาหินนะครับเพราะ มันฝั่งชั้นล่างนี่จะเป็นหินนะครับ หินเป็นหิน ออกหินดานนะครับ เขาก็จะมีรถ กระแทกหินอีกต่างหากนะครับเป็นรถจะกระแทกหิน เพื่อที่จะให้หินแตกนะครับ ตอนนี้แมคโครกำลังเฮ็ดทางเขาข้ามไปฝั่งพุ่นนะครับ ไกลๆพุ่นครับกระแทกไปแล้วว่าท่านข้ามไปได้มันมีน้ำอยู่ครับ เขาก็จะเฮ็ดทางแล่นไปเอานะครับ กำลังเฮ็ดอยู่ครับแมคโคร กำลังเฮ็ดอยู่ครับ เรียกว่าเลิก เลิกขนาดเลยครับ ตอนนี้แมคโครกำลังเฮ็ดทางครับคนกำลังแล่นไปครับ เพื่อจะให้รถสิบล้อแล่นไปครับ แล่นไปเอาหินอยู่ฝั่งทางพุ่นฝากน้ำฝั่งพุ่นไปครับ น้ำก็สูบออกหมดมื้อหมดเว็นครับบ่บ่ได้หยุดเลยครับเพราะว่าน้ำมันฝนตกลงมาน้ำก็ขัง นะครับ ก็เริ่มขุดตั้งแต่ปีกายนี่แหละครับ ขุดเฮ็ดทางรถไฟแต่ปีกายนี่ จนมาถึงปีนี้ครับ ก็มาส่งนี่ครับมาส่งน้ำแข็งนี่ครับ เอามือละสอบครับมือละสอบ ก็จะประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าน้ำใสครับใสแต่ว่าเค็มครับบ่บ่บ่กินบ่ได้ครับ น้ำออกเค็มครับ นี่ครับ โอ้ยไกลๆพุ่นครับรถแมคโครกำลังขุดอยู่ นี่นะครับบรรยากาศบ่อดินนะครับบ่อดิน ที่จะเอาดินเอาหินนะครับไปเฮ็ดทางรถไฟครับผ่านเมืองร้อยเอ็ดครับ ต่อไปเมืองร้อยเอ็ดก็จะมีทางรถไฟวิ่งผ่านครับผม ไปครับเดี๋ยวจะไปเบิ่ง ตัว แมคโครที่กระแทกหินนะครับ มีแมคโครหลายคันเลยครับนี่ ไปครับไปเบิ่งครับแมคโครที่ว่าใส่กระแทกหินให้มันแตกครับ นี่ครับคันนี้ครับแมคโครที่ว่ากระแทกหินให้มันแตกครับ นี่ครับตัวกระแทกหินนี่กระแทกหิน ให้มันแตกนะครับ นี่ มันจะกระแทกหินแตกเลยครับหินตอนนี้เข้ามาจอด นี่ครับแมคโคร ที่สำหรับกระแทกหินให้แตกนะครับเป็นหิน แตกออกเป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับตัวนี้ สุดยอดนะครับ ไปครับไปส่งน้ำแข็งต่อครับ ไปส่งน้ำแข็งต่อครับเด้อ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผม นี่ครับมาส่งป้ายนี่ครับนี่ นี่ครับ ก็คงต้องเอาน้ำลงอีกสิบแพ็คครับ นี่นะครับ ถึงแล้วครับหม่องส่งนี่ครับสถานที่ส่ง ครับผม แต่ว่าน้ำแข็งจะได้ลงมาไปเบิ่งก่อน ลงอยู่ครับ ได้ลงอยู่ แล้วก็ลงน้ำสิบแพ็คครับ ครับน้ำแข็งลงเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็จะเอาน้ำลงครับ น้ำแพ็คครับลงนี่ครับ น้ำแพ็ค นี่ครับ น้ำแพ็คลงสิบแพ็คครับผม แพ็ค นี่ครับ ก็สิบแพ็คนะครับ เหลืออีกสองแพ็ค เดี๋ยวเก้าแพ็คแล้วครับอีกแพ็คหนึ่งครับเป็นสิบแพ็ค ครับ เมื่อนี้ก็ได้ลงสิบไปแล้วสิบสี่แพ็คนะครับ ครับโอเค นี่ครับ เรียบร้อยครับสิบแพ็คนะครับ ก็ร่วมกับรอบที่แล้วก็เป็นยี่สิบแพ็คครับ ยี่สิบแพ็คแล้ว นี่ครับลงไว้ที่เก้าแพ็คนะครับเนาะ เก้าแพ็คสิบแพ็คครับนี่รอบนี้สิบแพ็ครอบก่อนสิบแพ็คก็เป็นยี่สิบแพ็คนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ไปต่อได้ครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ฟังทั้งพุ่นสวนดาวเรืองครับคุณ สวนดาวเรือง เจอกันคลิปใหม่เจอใหม่กันเจอใหม่ กันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ